ครับสวัสดีครับตอนบ่ายพี่น้องครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ในไทย เอฟ ซี พี่น้องฝั่งซ้ายสปปลาวครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี สโลกครับพี่น้องครับมื้อนี้ กาแฟคั่วหม้อดินเสือ by วันม่วนครับเข้ามาขอฝากพี่ฝากน้องครับในการสนับสนุนครับพี่น้องครับ กับวันที่หนึ่งผ่านมาครับก็ได้ข้ามไป ครับสวรรณเขตนำกาแฟเสือ by วันม่วนพี่น้องครับไปฝากลูกสาวล่าลำละครอินทรีเชียงใหม่ครับ ในเนื่องกับวันคล้ายวันเกิดพี่น้องครับแล้วก็คอนเสิร์ต Birthday อี พี หกพี่น้องครับก็ประสบสำเร็จด้วยดีก็ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องครับ เอฟ ซี ทั่วโลกเด้อครับผมพี่น้องครับก็ขอบพระคุณครับ ครับหลังจากนั้นก็ครับเด็ก ไปเที่ยวพี่น้องครับก็ได้ไปเที่ยวครับกราบนมัสการพระธาตุอิงหังพี่น้องครับอืม ขอศักดิ์สิทธิ์โกบาทโกเมืองเพิ่นขอพรครับเพิ่นครับอืม ครับหมู่บ้านครับลูกสาวครับก็ได้ไป ออกเข้ามาเดินทางเมืองไทยครับพี่น้องครับอืมมาใช้เสียงครับซิงเกิลลำละครบอลแฟนโอ้พี่น้องรุ่นกันครับ ใช้เวลาหกชั่วโมงครับเต็มเต็มพี่น้องครับก็ขอบคุณอาจารย์สวัสดิ์สารคามครับ ที่ได้รับลูกสาวกับลูกสาวผู้หนึ่งครับในการเสนอแนะในการ ใช้ชีวิตการเป็นศิลปินนะพี่น้องเนาะก็ขอบคุณอาจารย์สวัสดิ์เด้อครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับพี่น้องครับ กระเสียงพี่น้องครับ ถ้าพี่น้องได้ฟังครับผมมาใส่เสียงดนตรีเข้าไปนี่โจะแน่นอนครับพี่น้องโจะแน่นอน รอลุ้นรอเชียร์ซอยกันพี่น้องครับอืม มื้อนี้ลูกสาว ก็จะเดินทางครับกับสวรรณเขตพี่น้องครับอืม อี พี ที่เจ็ดนั่นสิเป็นมื้อใดก็ฝากพี่ฝากน้องติดตามตลอดครับพี่น้องพวกผมถ้าได้ข่าวแจ้งข่าวจากบ้านฮักแล้วก็สิดำเนินการครับ ก็ขอบคุณพี่น้องครับเมื่อคืนกับบ้านได้ ว่า อี พี สิเริ่มขึ้นเมื่อไรก็มีการจองปี จองบัตรมาแล้วครับโอ้หลายพอสมควรขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเด้อพี่น้องเด้อครับที่ให้การ สนับสนุนพี่น้องครับ ครับเมื่อนี้ ก็ ขอขอบคุณครับท่านยะชุลเวศครับพี่น้องครับก็จองกาแฟมาสองถุงครับพี่น้องครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเด้อครับ กับฝากพี่ฝากน้องครับในการสนับสนุนกาแฟคั่วหม้อดินเสือ by วันม่วงพี่น้องครับเดี๋ยวนี้ก็มีสต็อกครับท่านส่งให้พี่น้องท่านที่ครับจะสั่งมาสั่งซื้อมาเนาะพี่น้องเนาะ ครับก็ขอบพระคุณอย่างสูงท่านยาชูรเวศครับน้อยผมมาครับผมครับเป็นผู้ใหญ่ใจดี ผู้หนึ่งพี่น้องครับ สนับสนุนบาเอาให้ ซื้อให้ผู้กระต่ายก่อนนะครับค่าน้ำมันดมเรือพอได้ขามไปอีพีเจ็ดนะพี่น้องสนับสนุนไม่หลายเด้อครับพี่น้องครับ สนับสนุนมาหลายๆขับมาหาให้ครับผู้กระต่ายครับกาแฟ คั่วหม้อดินเสือ by วันม่วนครับก็เป็นส่วนหนึ่งครับในการผู้สนับสนุนครับ ซิงเกิลลำละครบอลแฟนพี่น้องครับก็เหลือตาบ้านนี้ก็เหลือตาเสียเอ็มวีพี่น้องครับ เสียบีมือใดนั่นครับเดี๋ยวก็ได้แกล้งครับทั้งน้องเต้น้องพร้อมมือใดกับคงสีครับ ทีมงานถ่ายทำเอ็มวี ครับก็มีรูปสวยๆพี่น้องในเมืองครับในการตัดต่อ ผมก็คุยกับลูกชายผมหรอกครับจะเป็นผู้ตัดต่อเพลงนี้ ให้กับ ลำละครบอลแฟนพี่น้องครับก็ขอบพระคุณเด้อครับขอบพระคุณพี่น้องครับเอาใส่ใส่สั่งก็ไม่หลายพี่น้องครับกาแฟหอมมากครับพี่น้องให้ถามเด้อครับพี่น้องเด้อ เป็นกาแฟคั่วหม้อดินครับล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้องครับบ่ได้ แอบเบียงอ้างครับกลุ่มการผลิตด้วยตัวเองพี่น้องครับเป็นกาแฟคั่วหม้อดินกาแฟสดพี่น้องเด้อ มีสองอย่างพี่น้องครับอันนี้ก็ยาง อันนี้คือยางบดพี่น้องครับยางบดครับอันนี้ยางบดกะถุงหนึ่งกะห้าร้อยกรัมพี่น้องครับขอบพระคุณพี่ขอบพระคุณน้องหลายๆครับ ยางเม็ดก็มีพี่น้องครับยางเม็ดก็มีครับยางเม็ดก็มีครับพอดีท่าน ยาชลเวศเรามีเครื่องบดแล้วเราไปสั่งยางเม็ดไปพี่น้องครับอืมต้องการนี่ก็ยางบดครับ ถุงหนึ่งห้าร้อยบรรจุถุงอย่างดีพี่น้องครับ มีชิปล็อกพี่น้องครับเวลาพี่น้องซื้อไปกระดิ่งกรีดออกพี่น้องครับก็เปิดจิ๊บ ตักออกกาแฟใส่ ถ้วยใส่แก้วแล้วก็ปิดใบคือเก่าพี่น้องเก็บเป็นถุงอย่างหนาอย่างดีพี่น้องเนี่ยครับนี่ครับอืม ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆครับที่ความกับเมตตากรุณาครับในการสั่งซื้อกาแฟคั่วมดินเสือ by วันม่วนครับก็อยู่กับพี่กับน้องไปครับคือกับพี่น้องสนับสนุนเนาะ ก็อยู่ตลอดไปครับในการเป็นผู้สนับสนุนครับลำละครวอนแฟนพี่น้องครับอืม บ้านกับขามมาแล้ววันเกิดลูกครับอีพีหกเนาะเอากาแฟไปมอบให้เพิ่นครับเพิ่นก็ดีใจอยู่ครับพี่น้องครับก็ฝากขอบพระคุณผู้สนับสนุนกาแฟพี่น้องเด้อครับผมครับให้กาแฟให้ยอด ให้ได้ยอดหลายๆนะครับเดี๋ยวนี้พี่น้องครับพออีพีเจ็ดก็สิเริ่มแล้วผมเมื่อที่ขามไปให้เก้าแล้วพี่น้องครับขอบพระคุณมาอย่างสูงบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงนะพี่น้องครับเมื่อคืนก็จองมาป้าครับเปิดต้อนรับพี่น้องครับผมว่าแปดร้อยไปมันมาครับขนาดบ่ได้จองขนาดบ่ได้เปิดพี่น้องครับ แกกันเกินลูกสาวไป ครับเอซิงเกิลเพลงเนาะพี่น้องครับ ขอบพระคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อครับ การสั่งจองกาแฟโทรมาหาผมครับพี่น้องครับ ศูนย์ เก้า สาม หก หก แปด หก แปด หนึ่ง ห้าครับศูนย์ เก้า สาม หก หก แปด หก แปด หนึ่ง ห้าครับ เอ่อถุงหนึ่งห้าร้อยกรัมพี่น้องครับราคาก็ ถุงแรกครับกันซื้อถุงเดียวก็สามร้อยห้าสิบคะแนนครับ สองถุงกันไปกับถุงละสามร้อยคะแนนนะพี่น้องเด้อครับขอบพระคุณพี่ขอบคุณน้องครับ เสียให้ครับกำลังใจในการครับสนับสนุนกาแฟเสือ by วันม่วนครับพี่น้องก็ขอบพระคุณมาอย่างสูง ครับด้วยใจจากใจครับ ครับจากใจเสือ by วันม่วนพี่น้องกาแฟคั่วหม้อดินเนาะครับผมเดี๋ยวนี้พี่น้องไปกินกับติดแกครับผมมาหอมครับ อันนี้ก็ส่งไปอาจารย์สวัสดิ์อยู่นะครับพี่น้องครับเห็นน้องเต้คุยกันครับอาจารย์สวัสดิ์เมื่อคืนพี่น้องครับ ก็ส่งไปเพิ่นซิมเนาะพี่น้องขอบคุณเป็นอย่างสูงครับพี่น้องครับเอาจอคลิปไปแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะครับสวัสดีครับ